เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
หยุดหายใจกันสักนิด แล้วคิดดูสิว่าฝุ่นในปอดท่านมาจากไหน โอ้โห คุณพระ เพื่อนบ้านตัวดีประกาศลั่น ฉันไม่ได้เผา ทั้งที่ดาวเทียมจับจุดความร้อนได้เกือบ 1000 จุดริมชายแดน แถมรัฐมนตรีเขาชี้หน้าด่ากราดไทยว่า อย่ามโน ฝุ่นพวกเอ็ง เอ็งสร้างเอง งานนี้ไทยโดนตบหน้ากลางสี่แยก ส่วนในบ้านเราก็เดือดไม่แพ้กัน พ่อเมืองกรุงโดนลากขึ้นศาล ฐานปล่อยคนกรุงดมฝุ่นจนปอดพัง เรื่องนี้ใครแถ ใครของจริง เดี๋ยวรู้กัน มหากาพย์หมอกควัน เพื่อนบ้านผู้น่ารัก สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยผู้มีปอดเหล็กกล้าทุกท่าน วันนี้มารับความเดือดกันให้สำลักฝุ่นตายกันไปข้าง ข่าววันนี้บอกเลยว่ากำหมัดครับพี่น้อง เมื่อสื่อกัมพูชาเขาออกมาประโคมข่าว อ้างรายงานจากกระทรวงสิ่งแวดล้อมบ้านเขา ฟังแล้วต้องแคะหูแรงๆหนึ่งที เพราะเขาบอกว่า เฮ้ย ช่วง 13 ถึง 19 มกราที่ผ่านมาเนี่ย กัมพูชาเจอจุดความร้อนแค่ 816 จุดเอง ท่านผู้ชมครับ ฟังตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งขำนะ 816 จุดเนี่ย 414 จุด หรือเกินครึ่ง มันดันไปโผล่พรึบพรับอยู่ตรงจังหวัดที่มีชายแดนติดกับไทยพอดีเป๊ะ แม่ช่างบังเกินเหลือเกินนะครับคุณพี่ เหมือนนัดกันจุดเทียนวันเกิดริมรั้วเพื่อนบ้านยังไงอย่างนั้น ส่วนอีก 200 กว่าจุดไปติดเวียดนาม คือพี่แกเผารอบทิศ กะเอาให้เพื่อนบ้านรมควันตายกันถ้วนหน้า ในรายงานเขาใช้คำดูดีมีความรู้ว่าไฟป่า แต่แม่เราก็รู้ๆกันอยู่ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า เผาไร่ เผาตอซังข้าว เผาอ้อย เตรียมปลูกรอบใหม่นั่นแหละครับท่าน จะมาเรียกไฟปงไฟป่าให้ดูเป็นภัยธรรมชาติทำไม นี่มันภัยน้ำมือมนุษย์ล้วนๆ ที่ฮากลิ้งลิงหลับคือ ท่านรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมกัมพูชา นายเอียงโซฟาเลส ชื่อท่านน่าจะชอบนั่งโซฟาบัญชาการ สั่งการเสียงเขียวเลยครับ บอกให้เจ้าหน้าที่เร่งรณรงค์ ห้ามเผาเด็ดขาด ห้ามจุดไฟเผาขยะ เผาฟาง ต้องตระหนักรู้นะพี่น้อง โธ่ท่านครับ สั่งเก่ง สั่งเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยว แต่หน้างานนี่ควันโขมงยิ่งกว่าโรงงานยาสูบ จุดพีคคือสถิตินี้ครับ จังหวัดพระวิหารติดบ้านเราเนี่ยแหละ เจอไป 195 จุด มณฑลคีรี อุดรมีชัย กระแจะ ตามมาติดๆ คือแดงเถือกเป็นลูกไฟทั้งแผ่นดิน แต่เชื่อไหมครับ เขาบอกว่าคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี โอ้โห กล้าพูด เผาไป 800 จุด แต่บอกอากาศดี นี่พี่ใช้เครื่องวัดฝุ่นยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้อมโนแอร์หรือเปล่า เขาบอกค่า PM 2.5 เฉลี่ยอยู่ที่ 34.73 ไมโครกรัม แม่ ตัวเลขทศนิยม 2 ตำแหน่งเป๊ะเวอร์ บอกว่าต่ำกว่ามาตรฐาน ปลอดภัยหายห่วง คือจะบอกว่าควันมันมีตานะครับท่านผู้ชม พอเผาปุ๊บ ควันมันคงรู้หน้าที่ ลอยขึ้นฟ้าแล้วสลายตัวทันที ไม่ลอยข้ามรั้วมาฝั่งไทยเลยมั้ง นี่มันตรรกะระดับอัจฉริยะข้ามภพชัดๆ วิเคราะห์กันตรงนี้เลยครับ การที่ไฟมันกระจุกตัวอยู่ชายแดนขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันคือยุทธศาสตร์การเกษตรแบบเผาแล้วชิง คือเผาเสร็จ ลมพัดเข้าไทย ตัวเองรอด แล้วมาบอกว่าอากาศบ้านฉันดี แหม ถ้าเป็นเพื่อนบ้านนิสัยแบบนี้ แถวบ้านผมเขาไม่เรียกแค่เผาครับ เขาเรียกรมควันไล่ที่ชัดๆ
มาต่อกันให้เครื่องร้อนครับพี่น้อง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าพี่เขมรเขาเคลมว่าอากาศดีใช่ไหม แต่ความจริงมันเหมือนหนังคนละม้วน สื่อท้องถิ่นอย่าง Cambodia News อันนี้สื่อน้ำดีพูดความจริง เขาออกมาแฉสวนหมัดรัฐบาลตัวเองเลยครับ เขาบอกว่า เฮ้ย คุณภาพอากาศมันแย่ลงทุกปีนะเว้ย ปีที่แล้วพนมเปญเมืองหลวงสุดที่รัก เคยติดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากเป็นอันดับ 2 ของโลกมาแล้วนะครับท่าน ไม่ใช่เล่นๆนะ อันดับ 2 ของโลกเนี่ย ต้องสูดฝุ่นแทนข้าวกันขนาดไหน ข้อมูลนี้มาจากบริษัทสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ ของจริงไม่ใช่ข้อมูลนั่งเทียนเขียนเอง แล้วทีนี้ความฮามันบังเกิดตรงไหนรู้ไหมครับ มันอยู่ที่ความมึนของระบบราชการบ้านเขาครับ ฟังแล้วคุ้นๆเหมือนประเทศแถวนี้ไหม อุ๊ปส์ อาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งกัมพูชา เขาออกมาแฉระบบให้ฟังว่าคำสั่งห้ามเผาของรัฐบาลเนี่ยมันคือเสือกระดาษชัดๆ เพราะอะไรรู้ไหม กระทรวงสิ่งแวดล้อมมีหน้าที่บอกว่า ห้ามเผานะ อากาศจะเสีย กระทรวงเกษตรมีหน้าที่บอกว่าปลูกข้าวเยอะๆนะ เอาผลผลิตเยอะๆ ชาวนา อ้าว เฮ้ย แล้วถ้าไม่เผาจะให้ทำไงอ่ะ เครื่องจักรก็ไม่มี งบก็ไม่มี งั้นเผาแม่งเลยละกัน จบๆ เห็นภาพไหมครับท่านผู้ชม กระทรวงหนึ่งห้าม อีกกระทรวงหนึ่งดัน มันคือความล้มเหลวในการบูรณาการแบบคลาสสิก คือคุยกันคนละภาษา สิ่งแวดล้อมก็นั่งเทียนออกกฎไปสิ เกษตรเขาก็ต้องทำมาหากิน แล้วผลกรรมตกที่ใคร ตกที่ปอดของพวกเราเนี่ยแหละครับ วลีเด็ดต้องมา มือสาก ปากถือศีล มือหนึ่งเซ็นคำสั่งห้ามเผา อีกมือหนึ่งถือไฟแช็กยื่นให้เกษตรกร นี่แหละครับสภาพความเป็นจริง การเผาฟางข้าวมันเชื่อมโยงกับการเกษตรโดยตรง ถ้าคุณไม่มีทางออกให้ชาวนา คุณห้ามให้ตายเขาก็เผาครับ แล้วพอเผาเสร็จ ควันมันก็ลอยข้ามพรมแดนมา พอไทยบ่นเขาก็ทำหน้ามึน ใส่แว่นดำแล้วบอกว่า I don't know I don't see นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องฝุ่นครับ แต่มันคือเรื่องการบริหารจัดการที่เละเทะที่ส่งออกความฉิบหายมาให้เพื่อนบ้าน คือถ้าคุณจัดการในบ้านไม่ได้ ก็อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นสิครับ แต่นี่เล่นเผากันหน้าบ้าน ควันโขมงโฉง พอเราไปเคาะประตูบอกว่า พี่พี่ควันเข้าบ้านผม พี่แกตะโกนกลับมาว่า บ้านพี่อากาศดี น้องอย่ามาใส่ร้าย โอ้โห เจอแบบนี้กำหมัดหนักกว่าเดิม
เข้าสู่ช่วงมวยคู่เอกครับพี่น้อง อันนี้เดือดจริง หลังจากที่สื่อไทยและกรมอุตุบ้านเราออกมาบอกความจริง ที่ใครก็เห็นว่า ลมหนาวมันอ่อนกำลัง ลมเปลี่ยนทิศ พัดเอาฝุ่นจากกัมพูชาและภาคตะวันออก เข้ามากองรวมกันที่กรุงเทพ ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมครับ มีหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมโชว์จุดความร้อนแดงเถือกเป็นหลักฐานมัดตัว แต่ท่านรัฐมนตรีเอียงโซฟาเลส คนเดิม เพิ่มเติมคือความปากแจ๋ว ออกแถลงการณ์สวนกลับไทยแบบด่ากราดเลยครับ ท่านเอียงแกบอกว่า 1. ไทยมั่ว คำอธิบายของกรมอุตุไทย ขาดหลักฐานทางเทคนิคและวิชาการ แรงส์ด่ากรมอุตุไทยว่าไม่มีความรู้เฉยเลย 2. ไทยบิดเบือน หาเรื่องโทษเพื่อนบ้าน เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวตัวเอง อุ๊ย อันนี้เจ็บจี๊ด 3. ไทยสกปรกเอง ฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพเนี่ย มันมาจากรถยนต์ โรงงาน และการก่อสร้างของพวกเอ็งทั้งนั้น อย่ามาโบย 4. ตบท้ายด้วยความหล่อ กัมพูชาเราแก้ปัญหาโปร่งใส เป็นระบบ บังคับใช้กฎหมายเข้มงวด ไม่เหมือนเพื่อนบ้านบางประเทศ แหม ไม่เอ่ยชื่อ แต่รู้เลยว่าใคร ที่ชอบใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจ เวลาฝุ่นท่วมเมืองก็โทษกัมพูชาตลอด วิเคราะห์ความแสบ ท่านผู้ชมครับ ดูลีลาการแถของท่านเอียงซะก่อน คือแกฉลาดนะ แกหยิบเอาความจริงครึ่งเดียวมาพูด คือจริงอยู่ที่กรุงเทพมีควันรถ มีโรงงาน แต่ท่านครับ จุดความร้อน 800 จุดริมรั้วบ้านท่าน มันไม่ได้เอาไว้ปิ้งบาร์บีคิวนะครับ ควันมหาศาลขนาดนั้น ต่อให้ลมสงบ มันก็ต้องลอยฟุ้งกระจายอยู่แล้ว นี่คือกลยุทธ์แก๊สไลติ้งระดับชาติเลย คือทำให้ไทยดูเหมือนคนบ้า ที่โวยวายไปเอง ทั้งที่หลักฐานดาวเทียมมันฟ้องทนโท่ แกบอกว่าตอนนี้กัมพูชาลมสงบ ไม่มีการพัดพาฝุ่นไปกรุงเทพ แหมท่านครับ ฝุ่นนะมันไม่ใช่จดหมายที่ต้องรอบุรุษไปรษณีย์มาส่ง มันลอยตามอากาศ แล้วลมโลกมันไม่ได้หยุดหมุนเพราะคำสั่งรัฐมนตรีนะครับ แต่มุมหนึ่งที่ต้องยอมรับแบบเจ็บๆ คือ แกด่าเจ็บตรงที่บอกว่าไทยชอบเบี่ยงเบนความสนใจ อันนี้ก็มีส่วนจริงครับ เวลาเราแก้ปัญหาไม่ได้ เราก็ชอบมองหาแพะ แต่อย่างไรก็ตาม แพะตัวนี้คือกัมพูชา มันก็เปื้อนเขม่าวไฟอยู่นะครับ จะมาบอกว่าตัวขาวสะอาดไม่ได้ สรุปง่ายๆ ก็คือ เอ็งเผา ข้าก็มีส่วน แต่เอ็งเผาหนักกว่า แล้วเอ็งก็ด่าข้ากลับว่าข้าดูแลตัวเองไม่ดี นี่มันการทูตแบบนักเลงข้างถนนชัดๆ มึงอย่ามาโทษกู มึงอะตัวเหม็นเอง จบข่าว
หลังจากโดนเพื่อนบ้านตบหน้าฉาดใหญ่ หันกลับมาดูในบ้านเรากันบ้าง เละไม่แพ้กันครับ ล่าสุด สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนำทีมโดยพี่ศรีเจ้าเก่าหรือเปล่า อันนี้ต้องดู แต่สไตล์นี้ใช่เลย หอบเอกสารปึกใหญ่ไปศาลปกครอง ฟ้องดะ ฟ้องใคร ฟ้องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับพี่น้อง ข้อหาคืออะไร ข้อหาคือ ละเลย เพิกเฉย และแก้ฝุ่นทิพย์ครับ คำฟ้องระบุชัดเจนครับว่าตั้งแต่ปลายปี 68 ยันมกรา 69 ตามข่าวว่างั้นนะ สงสัยพี่แกข้ามเวลามาฟ้อง หรือพิมพ์ปีผิด แต่ช่างมัน เอาเป็นว่าปัจจุบันนี่แหละ ฝุ่น PM 2.5 มันครองเมือง ปกคลุมทุกเขต คนกรุงดมฝุ่นแทนออกซิเจนกันแล้ว ทางกทมแถลงข่าวทุกวัน เรามีมาตรการครับ เราฉีดน้ำครับ เราตรวจรถควันดำครับ แต่สมาคมเขาบอกว่า นั่นมันราคาคุย ความจริงที่ปรากฏคือ ฝุ่นไม่ลด ต้นไม้โดนตัด ปล่อยให้มีการก่อสร้างฝุ่นตลบ เหมือนเขียนมาตรการไว้เท่ๆบนกระดาษ เอาไว้โชว์นาย แต่หน้างานจริงบ่มีไกด์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ สั่งให้กทมเป็นเขตควบคุมมลพิษ ต้องทำแผนลดฝุ่น แต่กทมก็ยังนิ่ง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ขอโทษครับ ฝุ่นมันไม่สงบด้วย ประชาชนทนไม่ไหว มอบอำนาจให้สมาคมไปฟ้องศาลแม่งเลย บทสรุปส่งท้ายครับ ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ตอนนี้ของคนไทย โดยเฉพาะคนกรุงเทพและจังหวัดชายแดน คือ หมาจนตรอกของแท้ 1. ข้างนอกเขมรเผาป่า เผาไร่ ควันข้ามมา พอเราบ่นเขาก็ด่ากลับว่าเรามั่ว 2. ข้างใน ผู้ว่าและหน่วยงานรัฐก็แก้ปัญหาแบบขอไปที ฝุ่นก็ยังเต็มปอด เรากำลังอยู่ท่ามกลางสงครามประสาท และสงครามเคมีฝุ่นครับพี่น้อง ทางออกคืออะไร จะให้เรากลั้นหายใจก็คงตายก่อน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือ ด่าให้ยับ จับให้มั่น ขันให้ตาย ต้องกดดันทั้งรัฐบาลไทยให้กล้าชนกับเขมร เอาหลักฐานฟาดหน้าไปเลย และกดดันพ่อเมืองกทม ให้เลิกแก้ผ้าเอาหน้ารอด แล้วลงมือทำจริง ๆ สักที จบข่าววันนี้ด้วยคำคมเจ็บๆครับ ฝุ่น PM 2.5 ก็เหมือนคำแก้ตัวของนักการเมือง มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันเป็นพิษและฆ่าคนได้จริง ๆ
จบการรายงานข่าวภาคสนามแต่เพียงเท่านี้ แยกย้ายไปทำมาหากิน สวัสดีครับ
การเมืองแบบลู่ตามลมที่ทำให้ต้นไผ่ต้นนี้ไม่มีวันหักโค่นครับ แข็งแกร่งยิ่งกว่าต้นสักทอง แล้วไอ้เรื่องที่จะคุมพรรคร่วมอยู่ไหมแม่ถามอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือพรรคภูมิใจไทยรอบนี้มาเป็นแกนนำนะครับ ไม่ใช่ลูกไล่ แกบอกชัดเจน เป็นนายกคุมได้แน่ครับ ถ้าคุมไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ แค่นั้นเอง ตอบแบบ simple simple คือถ้าดื้อนักก็ยุบสภา หรือไม่ก็ปรับครม.เคลียร์ทิ้ง อำนาจอยู่ในมือแล้วจะกลัวอะไร ผมมองว่าความมั่นใจของแกเนี่ย มันมาจากการที่แกอ่านเกมขาด แกรู้นิสัยนักการเมืองไทยดี ว่าสุดท้ายแล้วผลประโยชน์คือกาวใจที่ดีที่สุด ตราบใดที่แบ่งเค้กกันลงตัว ตราบใดที่ทุกคนอิ่มท้อง รัฐบาลนี้จะอยู่ยงคงกระพันยิ่งกว่าแมลงสาบ ใครจะด่าก็ด่าไป แต่รถคันนี้จะวิ่งไปเรื่อยๆ จนครบ 4 ปี เผลอๆ 8 ปี 10 ปีนู่น พาร์ทต่อไป เรื่องเด็ดที่ทุกคนรอคอย การตอบคำถามเรื่องพรรคบ้านใหญ่ และการเสียดสีเรื่องความโปร่งใสที่ฟังแล้วแสบเข้าไปถึงทรวงใน ไปดูกันว่าเสี่ยหนูจะจัดการพวกขี้ฟ้องกันยังไงต่อ
เดินทางมาถึงพาร์ทที่ 4 ครับ ความมันยังไม่แผ่ว ประเด็นดราม่าตลอดกาลของการเมืองไทย การโกงเลือกตั้งที่ฝ่ายแพ้ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง งานนี้เสี่ยหนูของเราโชว์ลีลา ปัดสวะ เอ้ย ปัดความรับผิดชอบ ไปให้ กกต. รับจบแบบสวยๆ พร้อมวาทะเด็ดที่ทำให้คนขี้ฟ้องต้องหุบปาก คุณผู้ชมครับ ถ้าการเลือกตั้งไทยไม่มีคนร้องเรียน มันก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงเครื่อง มันขาดรสชาติ รอบนี้ก็เหมือนเดิม มีคนมาร้องว่าพิรุธเยอะมาก บัตรเขย่ง คะแนนผี สารพัดจะสรรหามาด่า พอไมโครโฟนจ่อปากท่านอนุทิน ถามว่าท่านครับ มีคนร้องให้เลือกตั้งใหม่เพราะมันมีพิรุธ ท่านตอบแบบชิวๆหน้าตายเลยว่า ตามกฎหมายครับ รัฐบาลไม่ได้เป็นคนจัดการเลือกตั้ง ถ้าจะกล่าวหาว่ามีพิรุธก็ไปกล่าวหากกต. สิ <laughs> ชัดเจนไหมครับ ไปด่ากกต. นู่น กูไม่เกี่ยว คือท่านจะบอกว่ารัฐบาลรักษาการมีหน้าที่แค่ประคองงาน ส่วนเรื่องนับคะแนน เรื่องบัตรหาย บัตรเกิน มันหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือที่เราเรียกกันขำๆว่า กกต. กูก็ต้องทำตาม อุ้ย สัญญาณจะตัดไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าท่านอนุทินแกบอกว่า แกเองยังไม่รู้เลยว่าพรรคแกจะได้กี่คนแน่ เพราะยังนับไม่จบ ดังนั้นใครมีปัญหาก็ไปเคลียร์กับคนจัดงาน อย่ามาพาลใส่คนชนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าแกไม่แคร์ดราม่าพวกนี้เลยครับ เพราะแกรู้ดีว่ากระบวนการมันจบแล้ว ชาวบ้านกาไปแล้ว คะแนนออกมาแล้ว ร้องเรียนไปก็เหมือนเห่าใบตองแห้ง เสียเวลาเปล่า สู้เอาเวลาไปเตรียมจัดตั้งรัฐบาล เตรียมแบ่งเก้าอี้กระทรวงกันดีกว่า แล้วแหม ผมชอบจริตแกตอนนักข่าวพยายามจะจี้ถามเรื่องประธานสภา เรื่องตำแหน่งต่างๆ แกเบรกเอียด ผมชอบทำอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอน อย่าเพิ่งพูดอะไรที่ยังไม่ยืนยัน ดูเป็นผู้ดีตีนแดงขึ้นมาทันที คือจะไม่หลุดปากพูดอะไรที่จะมามัดตัวเองทีหลัง รอให้ กกต. รับรองก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน นี่คือความเก๋าครับ พวกนักการเมืองหน้าใหม่ๆ อาจจะรีบเคลม รีบดีใจออกนอกหน้า แต่เสี่ยหนูแกนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว รอให้ตรายางประทับปังก่อน ถึงตอนนั้นค่อยหัวเราะทีหลังดังกว่า สรุปใน part นี้คือ ใครจะดิ้นก็ดิ้นไป ใครจะร้องไห้ขี้มูกโป่งฟ้องครูกกตก็เชิญ แต่สำหรับพรรคภูมิใจไทยและว่าที่นายกอนุทิน เขาข้ามช็อตไปมองเรื่องการบริหารประเทศแล้ว เขาไม่มาเสียเวลากับเรื่องหยุมหยิมพวกนี้ นี่แหละครับ หัวใจของผู้ชนะ เดี๋ยว part สุดท้าย เราจะมาสรุปจบกันแบบ grand finale ย้อนกลับไปขยี้เรื่อง MOU 44 ให้ทางเขมรช้ำใจเล่นอีกรอบ พร้อมบทสรุปว่าทิศทางประเทศไทยภายใต้เงาของเสี่ยหนูจะเป็นยังไง จะรุ่งหรือจะร่วง ห้ามพลาดเด็ดขาด
มาถึงบทสรุปกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง จาก MOU 44 สู่เก้าอี้นายก จากบ้านใหญ่สู่ชัยชนะที่ไร้ข้อกังขา ในมุมมองผู้ชนะนะฮะ <laughs> วันนี้เราได้เห็นธาตุแท้ ลีลา และความกวน เอ้ย ความเก๋าของเสี่ยหนูอนุทิน ชาญวีรกูลกันแบบเต็มอิ่ม ถามคำเดียว รัฐบาลหน้าไหวไหม เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง คุณผู้ชมครับ ฟังจากน้ำเสียง ฟังจากวาทะวันนี้ ผมฟันธงเลยว่ารัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทย จะเป็นรัฐบาลที่ดื้อตาใส แต่ไหลลื่นที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่อง MOU 44 ที่ท่านประกาศจะยกเลิกเนี่ย ผมขอขยี้ทิ้งท้ายอีกรอบว่า สะใจครับ มันคือการประกาศศักดาว่าไทยแลนด์ยุคนี้ไม่ใช่หมูในอวยให้ใครมาเคี้ยวเล่น ฝากถึงพี่น้องทางฝั่งกัมพูชาด้วยความเคารพแบบมีเลศนัยว่า เสียใจด้วยนะจ๊ะ ที่ผ่านมาอาจจะเคยดีลอะไรกันไว้ แต่ตอนนี้เจ้าของบ้านคนใหม่เขาไม่เอาด้วย เก็บกระเป๋ากลับบ้านไปศึกษาแผนที่มาใหม่นะจ๊ะ หรือไม่ก็ไปฟ้องศาลโลกเอา แต่กว่าจะถึงตอนนั้นเราคงสูบน้ำมันมาใช้จนหมดแล้วมั้ง <laughs> อันนี้หยอกๆ นะครับ หรือเปล่า <laughs> ส่วนเรื่องการเมืองในประเทศ การที่เสี่ยหนูบอกว่ามั่นใจอยู่ครบ 4 ปี ผมเชื่อแกนะ ไม่ใช่เชื่อเพราะแกเป็นคนดีศรีสังคมอะไรขนาดนั้น แต่เชื่อในระบบนิเวศที่แกสร้างขึ้น ระบบบ้านใหญ่ ระบบผลประโยชน์ลงตัว นี่แหละคือกาวตราช้างของจริง ใครจะด่าว่าล้าหลัง ใครจะด่าว่าไดโนเสาร์ แต่ไดโนเสาร์ตัวนี้หนังหนาครับ กระสุนเจาะไม่เข้า ประชาชนอย่างเราๆ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับ เรากำลังจะได้นายกที่สไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย พูดจาโผงผางตรงไปตรงมาในแบบของแก อาจจะไม่ใช่สายหล่ออินเตอร์พูดอังกฤษปร๋อ แต่เป็นสายดีล สายเคลียร์ ปัญหาอะไรที่คาราคาซัง แกคงใช้วิธีแบบนักเลงโบราณ คุยจบคือจบ สุดท้ายนี้ใครที่เชียร์พรรคนี้ก็คงเฮลั่นบ้าน ส่วนใครที่ไม่ได้เชียร์ก็ทำใจเถอะครับพี่น้อง กินยาแก้ปวดหัวแล้วนอนพักผ่อน เพราะยังไงซะ รถด่วนขบวนภูมิใจไทยเขาก็ออกจากสถานีแล้ว พร้อมผู้โดยสารเกือบ 200 ชีวิต ที่พร้อมจะยกมือสนับสนุนทุกมติ จับตาดูให้ดีครับ ปฏิบัติการฉีก MOU 44 จะเกิดขึ้นจริงไหม หรือจะเป็นแค่ราคาคุยหาเสียงหลังเลือกตั้ง และรัฐบาลเสี่ยหนูจะพาประเทศไทยพุ่งทะยาน หรือพาลงข้างทาง เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่สำหรับวันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่า บันเทิงแน่นอนครับประเทศไทย ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง จบข่าว แยกย้าย สวัสดีครับ นาย แต่มันคือการถ่มน้ำลายรดหน้าครับพี่น้อง เปรียบเปรยนะ ผู้จัดการชาวจีน ใช่ครับ พี่ใหญ่จีนที่รัฐบาลฮุนเซนเขาเทิดทูนบูชาเช้าเย็นนั่นแหละ ไอ้ผู้จัดการคนนี้มันเดินมาชี้หน้าด่ากราดคนงานเขมรกลางโรงงานเลยครับ ด่าว่าอะไร ด่าว่าพวกมึงมันอ่อนแอ พวกมึงมันขี้เกียจ แถมยังดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สารพัด คือด่าเหมือนหมูเหมือนหมา ไม่เห็นหัวกันเลย อ้าว เฮ้ย ถามจริง เข้ามาโกยเงินในบ้านเขา มาใช้แรงงานเขา แต่เสือกมาด่าเจ้าของบ้านว่าขี้เกียจ มันน่าโดนส้นตีนไหมล่ะครับ ถามหน่อย นี่แหละครับ คือธาตุแท้ของทุนนิยมฉบับพี่ใหญ่ ที่รัฐบาลเขมรเขาภูมิใจนักหนา อวยกันจังว่าจีนคือมหามิตร จีนคือพระเจ้า แต่ในความเป็นจริง แรงงานเขมรกำลังถูกปฏิบัติเหมือนทาสยุคใหม่ในโรงงานนรก ความโกรธแค้นตรงนี้แหละครับที่มันสะสม สะสม แล้วก็สะสม จนมันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี รอแค่ไม้ขีดก้านเดียวโยนลงไป บึ้ม กลายเป็นโกโก้ครันช์ แล้วไอ้ที่น่าขำ ขำทั้งน้ำตา คืออะไรรู้ไหม รัฐบาลเขมรทำอะไรไม่ได้เลยจ้า ใบ้แดก เพราะเกรงใจพี่จีน กลัวพี่จีนจะงอน กลัวเงินถุงเงินถังจะหาย เลยปล่อยให้คนของตัวเองโดนโขกสับอยู่อย่างนั้น ประชาชนเขาก็ดูออกครับ เขาไม่ได้โง่ เขาเห็นแล้วว่า อ๋อ รัฐบาลกูมันรักคนจีนมากกว่าคนเขมรด้วยกันนี่หว่า มันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการจัดการแรงงานข้ามชาติ และความล้มเหลวในการปกป้องศักดิ์ศรีของคนในชาติ คือมึงจะเคลมวัฒนธรรม เคลมกำแพงวัด เคลมชุดไทย เคลมบัวขาว เคลมลิซ่า มึงเคลมได้หมดแหละ แต่เรื่องปากท้องกับศักดิ์ศรีคนในชาติ มึงเสือกดูแลไม่ได้ มันน่าสมเพชไหมล่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงิน 5 บาท 10 บาท แต่มันคือเรื่องของความแค้นที่ถูกกดทับมานาน ทั้งโดนโกง ทั้งโดนด่า ทั้งโดนเหยียด มันผสมปนเปกันจนกลายเป็นระเบิดเวลานิวเคลียร์ ลองนึกสภาพดูสิครับ แรงงานเขมรที่เคยทำงานในไทย พอโดนรัฐบาลตัวเองหลอกให้กลับบ้าน บอกว่ากลับมาเถอะ บ้านเราเจริญแล้ว มีงานรองรับ เงินดี งานสบาย โธ่ พอกลับไปจริงๆ เจออะไร เจอโรงงานจีนเบี้ยวค่าแรง เจอผู้จัดการจีนด่าว่าโง่ เจอสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นกว่าเดิมอีก นี่มันเข้าข่ายหนีเสือปะจระเข้ชัดๆ หนีจากไทยที่เขามองว่าเป็นคู่แข่ง กลับไปเจอของจริงที่บ้านเกิดตัวเอง ถึงขั้นจุกอก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะร้องไห้ก็ไม่มีน้ำตา เพราะมันแห้งเหือดไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาร์ทหน้าผมจะมาขยี้ปม 4 สาเหตุหลักที่ทำให้คนเขมรหมดความอดทน ฟังแล้วจะร้อง อ๋อ
มิน่าล่ะ ถึงได้เละเทะขนาดนี้ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยครับ
กระชากหน้ากากรัฐบาลกัมพูชาออกมาให้เห็นไส้เห็นพุงกันไปเลย ทำไมอยู่ดีๆม็อบถึงจุดติด ทำไมคนถึงเลิกกลัวตาย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ แต่มันมี 4 สาเหตุหลักที่เหมือนมะเร็งร้ายกัดกินสังคมเขมรจนพรุน สาเหตุที่ 1 แผลสดจากการถูกต้มตุ๋นระดับชาติ จำได้ไหมครับ ช่วงก่อนหน้านี้ รัฐบาลเขมรป่าวประกาศปาวๆเรียกแรงงานเขมรในไทยหลายแสนคน กลับบ้านเราเถอะนะพี่น้อง ประเทศเรากำลังรุ่งเรือง เศรษฐกิจเรากำลังพุ่งกระฉูดดุจจรวดทางเรียบ สร้างภาพสวยหรูดูแพง จนคนงานเขมรหลายคนหลงเชื่อ หอบลูกจูงหลานทิ้งงานในไทยกลับบ้านเกิด แต่พอเท้าแตะแผ่นดินแม่ปุ๊บ พ่าง ความจริงกระแทกหน้าหงายเงิบ ที่บอกว่ามีงาน งานห่วยแตก ที่บอกว่ามีเงิน เงินทิพย์ โรงงานที่สัญญาไว้ก็โกงค่าแรงหน้าด้านๆ นายทุนจีนที่รัฐบาลอวยไส้แตกก็ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต กดขี่เหมือนเห็นคนเป็นผัก
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ